วิธีล้างไฟล์ขยะโทรศัพท์มือถือ SAMSUNG 3 ขั้นตอนทำง่ายๆ แตะที่การตั้งค่าโทรศัพท์มือถือ ต่อไปแตะที่การดูแลอุปกรณ์ ขั้นตอนที่ 1 ให้เราแตะปรับตอนนี้เพื่อเพิ่มหน่วยความจำนะครับ มือถือปรับให้เหมาะสมแล้วแตะเสร็จสิ้น ขั้นตอนที่ 2 แตะที่จัดเก็บข้อมูล แตะที่แสดงเพิ่ม แล้วให้เราแตะแอป ในตัวอย่างจะล้างไฟล์ขยะให้ดู1แอปนะครับ แตะ เฟสบุ๊ค แล้วให้เราเลื่อนมาแตะที่จัดเก็บข้อมูล แตะลบแคทก็คือล้างไฟล์ขยะในแอปนั่นเองนะครับ เสร็จแล้วแตะย้อนกลับ แตะย้อนกลับ แตะย้อนกลับอีกครั้ง สุดท้ายขั้นตอนที่ 3 ให้เราแตะที่หน่วยความจำ ให้เราแตะล้างตอนนี้เพื่อเพิ่มหน่วยความจำนะครับ 3 ขั้นตอนเพิ่มพื้นที่ว่าง มือถือเร็วขึ้นและข้อมูลอยู่ครบนะครับ ทำง่ายๆกดติดตาม กดไลค์ คอมเมนต์และแชร์ครับแม่ๆครับ